สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผมกลับมาติดตามรับชม นะครับ ความมันกันต่อเลย กับทีมงาน พายชุมพลนะครับ ที่นี่บ้านแคนบนตำบลสะขุด อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับเริ่มกันเลยครับผมเที่ยวแรก เป็นทางด้านของมาวินเดกาซิ่ง เข้าไปแล้วตอนรถไมคโครขึ้นไปนั้น ไม่ได้ถ่ายทำ นะครับในคลิปที่แล้วจบมาเนี่ยพักกินข้าวครับ เสียเยาเป็นคนขับนะครับจอดรถตัวเองไว้ตรงนี้ นะครับ วิ่งอยู่3คัน จอดไป1เหลือ2นะครับวิ่ง2ก่อน ดูมาวินก่อนเลยครับ รอดไม่รอด ที่ขุดนั้นเป็นฝั่งสระ นะครับ เป็นคันสระเก่า ดินเยอะเลย เสียมีนี่เข้าไปบ้านอยู่เสียเยาก็เลย เข้าเวรแทนซะก่อน ปล่อยตัวครับ โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย เที่ยวแรกเรียบร้อยเลยครับ ใส่ดินเต็มนี่ปล่อยตัวนี่ ตะกุยลงกับที่เลย เรียบร้อยเลย ดันออกครับ เอา โอ้เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเลย ข้างล่างยังเปียกอยู่เลย <laughs> มาวิน แบบนี้เขาเรียกหนีเสือปะจระเข้ ติดลมอยู่ที่บ้านม่วงน้อย ที่โน่นก็เละเป็นโจครับย้ายมาที่บ้านแคนบน ก็เหมือนเดิมครับ เอาตั้งลำก่อน เสียยาวบอกเดี๋ยวขอตั้งลำดีๆก่อน ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับรอดไม่รอดโอ้ ยัง ใจเย็นใจเย็น <laughs> ไม่รอดครับ มาวินบอกเล่นผมแล้ว เอาดินมาใส่ทางก่อน ลองทางเดินลงมาก่อน ไหนไหนลองโชว์ดิ <laughs> ล้อหมุนแต่รถไม่ไป ลงมาแล้วครับ เอาไป โอ้โหรอดไม่รอด รอดไม่รอดโอ้โอ้ โอ้ ควันออกแล้วควันออกแล้วโอ้ โอ้สุดยอดสุดยอด ไปแล้วครับเที่ยวแรก โหดเหลือเกิน คันที่สองครับ เสียหมู หอยยาวเข้าไป เดก้านั้นล่วงไปแล้วคราวนี้มาดูล็อกกี้บ้างครับ ดูล็อกกี้ จะรอดหรือเปล่า ปล่อยตัวครับ ไปแล้วคันที่สอง รอดไหมรอดไหม โอ้สบายสบายครับ สบายสบาย สบายเลย เที่ยวแรกนี่มาวินโดนครับ นี่ร่องรอย ตะกุย เสียยาว หาที่ยืนแล้วครับ โกเบโก้ SK 120 Mark T เที่ยวแรกก็ดันตูดกันซะแล้ว ก็มันสิครับแบบนี้ ที่เทนั้นห่างออกไปอีก1 กิโลครับ ที่เทนั้นสะดวกสบายอยู่แล้ว พื้นดินแข็งๆเลย เอาดินแห้งมาปูทาง ในขณะที่6 ล้อ2 คันนั้นไปเทดินอยู่ ฝั่งนี้เอาดินแห้งมาปูทางรอครับ กะว่าตอนออกตัวจะได้ไม่ต้องดันตูดจะได้สะดวกสะดวกครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของ เสียเยาครับเคลียร์ทางรอ นานครับกว่าจะมานู่นฝุ่นตลบไปฝั่งนู้นยังไม่ถึงที่เทนะครับ เทนั้น สบายสะดวกสบาย เดี๋ยวรอชมใน เที่ยวที่2นะครับเที่ยวต่อไปคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ จากลากันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ